สวัสดีครับตั้มโคเรียอีสานนะครับผมมื้อนี้เราสิมา ตากผ้านะครับผม ตากผ้า แล้วก็เฮ็ดการทดลองเบิ่งนะครับผม ตอนนี้ เวลา สามทุ่มนะครับ นี่ครับให้เบิ่ง แล้วก็ อยู่โซลบสิบเอ็ดองศานะครับ แต่ว่าที่ผมอยู่ลบเจ็ดองศานะครับ ผมสิลองเอากางเกงมาตากเบิ่งนะครับ แล้วก็เอาขวดน้ำตั้งไว้ อ่าเดี๋ยวมื้ออื่นตอนตีห้าเรามาเบิ่งกันนะครับผมว่าอ่า มันสิเป็นแบบใดนะครับผม แล้วก็ขวดน้ำผมก็สิตั้ง ไว้ตรงนี้นะครับผมข้างกัน นะฮะ นะครับลบเจ็ดลบเจ็ดองศานะครับผม เดี๋ยวมื้อเช้าเรามาเบิ่งกันนะ นั่นนะครับ ตอนนี้ลบสิบองศานะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ว่ากางเกงที่เราตากไว้เมื่อคืนเป็นแบบใดนะครับ เดี๋ยวสิเปิดแฟลชให้เบิ่งก่อน นะนะแป๊บนึงนะ มาดูกันนะครับเพื่อนๆมาเบิ่งกันนะครับผม ว่ากางเกงเขาสิเป็นแบบใด นะครับ ไม่ น้ำแข็งเป็นน้ำแข็งเลยนะครับผม นี่ เป็นน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งกางเกงเป็นน้ำแข็ง ลบสิบองศานะครับผม แล้วก็ขวดน้ำนะครับผม จากที่เขาตั้งไว้เมื่อคืนนี้ แม่เป็นน้ำแข็ง แล้วน้ำในกระมังล่ะ อ่ะเด้อผมจะวางให้เบิ่ง <laughs> เป็นน้ำแข็งนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจับให้เบิ่ง <laughs> เป็นน้ำแข็งนะครับผม ไม่ ขวดน้ำก็เป็นน้ำแข็งนะ สรุปแล้วแข็งหมดเลยนะ สรุปแล้วแข็งหมดเลยนะครับผม น้ำในกระมังก็แข็ง เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเอาลงไปข้างล่างนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเอาเข้าไปในห้องเราไปเบิ่งกัน นี่นะครับ เดี๋ยวผมอัน อันย้ายเอา เอามาตรงไฟให้เบิ่ง นี่ เออ ตรงนี้ก็เป็นน้ำแข็งเอา เออ ขวดน้ำเป็นน้ำแข็งเลยนะครับผม แล้วก็น้ำในกระมังก็แข็ง แล้วสรุปกางเกงเขาก็แข็งนะครับผม ตั้งได้เลยเห็นบ่ เออ นี่นะ ครับผม ผมก็เอาลงมาจากดาดฟ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆทุกคนได้เบิ่ง ขวดน้ำที่ผมเอาวางไว้ข้างกันนะครับผม เป็นน้ำแข็ง แข็งโป๊กเลย ลบสิบองศา แล้วก็เบิ่งน้ำในกระมังพร้อมนะครับ นี่เห็นบ่ กางเกงครับผม กางเกงตั้งได้เลย เจ้าเห็นบ่ <laughs> ครับผม สรุปแล้ว แข็งนะครับผม แม่โอเคนะครับ เดี๋ยวไปติดตามคลิปหน้านะครับผม ตามโคเรียอีสานกะกับคำว่าสวัสดีครับผม บ๊ายบาย